สื่อการเรียนรู้เรื่องการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ จัดทำขึ้นโดยกลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยห้องผ่าตัด โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี การส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่จะทำผ่านอุปกรณ์ที่มีลักษณะเป็นท่อขนาดเล็ก โดยส่องผ่านเข้าไปทางทวารหนัก แพทย์จะส่องในขณะที่ผู้ป่วยหลับ โดยผู้ป่วยจะได้รับยานอนหลับแบบฉีด ซึ่งขณะทำจะทำให้ผู้ป่วยไม่รู้สึกเจ็บ ระหว่างการตรวจหากพบว่ามีติ่งเนื้อหรือเนื้องอก แพทย์จะสามารถใช้อุปกรณ์ตัดชิ้นเนื้อได้เลยทันที หลังการส่องกล้องสามารถกลับบ้านได้เลย ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลต่อ โดยการส่องกล้องจะใช้ระยะเวลาประมาณ 15-30 นาทีค่ะ คำแนะนำหลังการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ 1. ผู้ป่วยที่ได้รับยาจะได้นอนพักจนกว่าจะรู้สึกตัวดี ไม่ควรขับรถหรือทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักร หรืองานที่ต้องใช้การตัดสินใจอย่างน้อย 24 ชั่วโมง อาการหลังส่องกล้องตรวจ อาจมีอาการแน่นท้อง เนื่องจากลมที่ใส่เข้าไปในลำไส้ขณะตรวจยังมีค้างอยู่ ผู้ป่วยสามารถผายลมออกได้เองและอาการจะทุเลาลง ในกรณีที่มีการตัดชิ้นเนื้อส่งตรวจ อาจมีเลือดปนอุจจาระเล็กน้อย ภายใน 2 วันแรก 3. อาการผิดปกติที่ควรมาพบแพทย์ ปวดท้องเฉียบพลัน มีไข้ มีเลือดออกจากทวารหนักในปริมาณมาก 4. ให้มาพบแพทย์ตามนัด เพื่อติดตามอาการการรักษา หรือฟังผลชิ้นเนื้อในกรณีที่มีการตัดชิ้นเนื้อส่งตรวจ 5. รับประทานอาหารและยาตามที่แพทย์สั่ง การเตรียมตัวก่อนส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ 2 วันก่อนส่องกล้อง รับประทานอาหาร ได้แก่ ข้าวต้มหรือโจ๊ก เนื้อสัตว์สามารถรับประทานได้โดยบดหรือสับให้ละเอียด เครื่องดื่มที่สามารถดื่มได้ เช่น น้ำเปล่า น้ำผลไม้แยกกากแล้ว นม โอวัลติน น้ำเต้าหู้ เป็นต้น ให้งดอาหารจำพวกพืชผักผลไม้ ข้าวกล้อง ชา กาแฟ และน้ำอัดลม 1 วันก่อนส่องกล้อง สามารถรับประทานอาหารเหลวได้ เช่น นม โอวัลติน น้ำเต้าหู้ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีการผสมงาดำ มื้อเที่ยงและมื้อเย็น สามารถรับประทานน้ำซุปใส น้ำแกงจืด น้ำต้มกระดูก น้ำต้มปลาแบบน้ำใส น้ำข้าว หรือน้ำหวานที่ไม่มีสี เช่น น้ำเก๊กฮวย น้ำใบเตย น้ำตะไคร้ เป็นต้น ให้งดอาหารจำพวกผักผลไม้ ข้าวกล้อง ชา กาแฟ น้ำอัดลม วิธีการรับประทานยา ครั้งที่ 1 เวลา 18 นาฬิกา ทานยาระบาย PEG ผสมน้ำเปล่า 1 ลิตร ให้หมดภายในเวลา 2 ชั่วโมง หรือ 20 นาฬิกา ดื่มน้ำเปล่าทุกครั้งหลังการถ่ายอุจจาระ หากมีอาการเหนื่อยอ่อนเพลีย ให้ดื่มน้ำผสมเกลือแร่ตามที่แพทย์สั่งให้ ครั้งที่ 2 เวลา 20 นาฬิกา ทานยาระบาย PEG ผสมน้ำเปล่า 1 ลิตร ให้หมดภายในเวลา 2 ชั่วโมง หรือ 22 นาฬิกา งดอาหารและน้ำหลังเที่ยงคืน สำหรับวันที่มาส่องกล้อง ผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง ให้ปฏิบัติตัวดังนี้ ผู้ที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคเบาหวาน งดรับประทานยาเบาหวานในเช้าวันที่มาส่องกล้อง ส่วนผู้ที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคความดันโลหิตสูง ให้รับประทานยาลดความดันโลหิต เวลา 7 นาฬิกา ดื่มน้ำตามให้น้อยที่สุดค่ะ